เดี๋ยวแรงหน่อยเว้ย
โอ้โอ้ พี่ทูล
ใครอ่ะใครเรียกอ่ะ
เออ
ใครวะ
อืม
โอ้โห นี่ตุ๊ตุ๊ตุ๊ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานแล้วจ้ะนี่นี่มันบ่ายบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะ
โอ๊ยบ่ายอะไรเพิ่งเที่ยงครึ่งเอง
โอ้โหตู้อย่าอย่างนี้พูดพูดพูดกันให้มันรู้เรื่องเลยตู้นะพี่ต้องไปที่โรงงานไปเปิดไอ้ที่ประตูเก็บของให้เขาเนี่ยถ้าพี่ไม่ไปทำมันนะไอ้หลานคุณย่ามันก็รายงานคุณย่าแย่ดิ
โอ๊ยพี่
โอ้ขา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 
เป็นไรเป็นอะไรนี่นี่พี่กลัวทำไมมันรายงานแล้วพี่ต้องกลัวเลยนี่จ๊ะพี่อย่าลืมสิพี่เป็นหัวหน้าคนงานนะเขาสิต้องกลัวพี่
เอ้น้องตู้ฟังพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะนะพี่ต้องไปทำงานนะไอ้นั่นน่ะมันเป็นหลานคุณย่าแท้ๆและอีกอย่างคุณคุณย่าเขากำลังเห่อมันอยู่ด้วยนะตู้นะ
ก็เหอะก็เหอะไปสิก็หลานคุณย่ามาที่นี่ต้องกี่รายละมาแล้วไงมาแป๊บเดียวไม่อยู่ไม่ถึงเดียวก็เปิดตูดไปทุกรายเลย
แต่ถ้าทางไอ้นี่มันไม่อย่างนั้นนะถ้าทางมันจะอยู่ยาวนะตู้อายเขาบ้างที โอ้ยอะไรลูกเออ
งั้นก็ก็ก็พี่ก็อย่าจองหองกำพังก็แล้วกันเอาใจเอาใจมันหน่อยนี่พี่อย่าลืมนะยังไงพี่ก็เป็นญาติ ห่างๆของคุณย่าที่ในสวนคุณย่าเป็นพันๆไร่มันก็ต้องเป็นของพี่สักร้อยไร่ละจันนะ
นี่ ไอ้เขา ไอ้เขาไอพี่ไอ้ช้างบ้างสิเดี๋ยวมาทำอะไร เฮ้ยพี่จะไปทำงานแล้วตู้นะ
เฮีย
ตัวเอ้ยตู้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 เอ้ย
เฮีย
มันมันมาไม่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 มันชอบอะไรนักหนาวะกูก็ไม่เข้าใจจริงๆมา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 อ่ารีบรีบขับรีบมามาเลยมา ครับ
โอ้ หมดแรงเว้ย โอ้ย
เฮ้ยขอบใจมากเว้ยที่มาช่วยกันขุดจนเสร็จ
ไม่เป็นไรครับนายเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับนายครับพวกเราที่เราออกกำลังกายกันตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับโอ้ทำให้คืนนี้พวกเราหลับสบาย
เฮ้ย ตั้งแต่มาช่วยนายขุดหลุมเนี่ยนะโอ้ตอนไม่ได้ไปดูหนังสดพี่ไปทูลลามาตั้งหลายคืนแล้วอ่ะ
ใช่
เฮ้ยอย่างนั้นน่ะดีแล้วไม่ได้ดูอ่ะเขาบอกพวกที่ชอบทำมองเนี่ย มันเป็นโรคจิต
เฮ้ยเฮ้ยโรคจิตไอ้ไอ้นี่ดิ
บ้าไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้เป็น
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเกิดไปดูบ้านคนอื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาบอกตำรวจให้จับเนี่ยอายเขาเปล่า
ๆนายก็เล่นขู่ซะพวกเรากลัวไปหมดแล้ว
ใช่ครับนายเออนายครับ แล้วพรุ่งนี้นายจะลงหน่อกล้วยเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวพวกเราสามคนยินดีมาช่วยเต็มที่เลยครับ
ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คงตากดินกับปุ๋ยให้แห้งก่อนนะเชื้อรามจะได้ตายอ่ะส่วนเรื่องหน่อกล้วยเดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่า
โอ้นายคนเดียวมันจะไหวเหรอ
ใช่
พวกเราทุกคนนะนะยินดีช่วยนายนะไม่คิดตังค์อยู่แล้ว
ใช่ นะ
งั้นว่ากันอีกทีแล้วกันไปกลับดีกว่า
ได้ได้ เออไอ้เอิงเฮ้ยขี้ไม่เสร็จอีกเหรอ
เฮ้ย ยเขาจะกลับแล้วเว้ย
เอ้ย ช้างจริง
มา
อย่างนั้นเดี๋ยวเรื่องเสบียงเดี๋ยวไปเตรียมเสบียงให้พวกเรากินกันแล้วกันนะไปก่อน
เออเดี๋ยวเจอกันเว้ย
เจอกันเว้ย
ดงพงป่าเขาลำเนาภายไกลสังคม ดินแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกันเย็นยำตะวันละร้อนแล้วมาพักผ่อนสำราญอุลาทำลงน้ำมากันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกกัน การงานเราทำตรากตำที่ไหนไม่หวัน เสร็จงานแล้วสุขสันต์ร้องเพลงบรรเลงกล่อมใจ กลางดงพงป่าเขาลำเนาภายใจสังคม ดินแดนลื่นลมและชื่นชมมีเสรีไล่ทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่พวกเราชุดที่นี้ล้วนมีไมตรีต่อกันเย็นยำตะวันละร้อนเรามาพักผ่อนสำราญอุลาทำลงละมากันพร้อมหน้า
พี่ทองใบนะพี่ทองใบ ไม่น่าทำกับฉันอย่างนี้เลยอะ
พี่สีก็ไปเชื่อไอ้พวกรถเร่ทำไมล่ะเนี่ยท่าทางอ่ะคงจะเสร็จมาแล้วล่ะสิท่า
พี่ แกอย่ามาจ้นจ้านเรื่องของฉันได้ไหมวะฮะนางสม
โถ พี่สีจ๋าก็เพราะฉันห่วงพี่นะสิไม่เคยเห็นพี่มีท่าทางอย่างนี้เลยนี่ เนี่ยสงสัยนะนี่นั่นน่ะคงจะทำอะไรให้พี่ติดใจละสิใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าแกอยากรู้ว่าติดใจยังไงอ่ะก็ลองมาสิ
จะบ้าหรือยังไงพี่สี ถ้าฉันท้องอีลูกตุ๊บป่องขึ้นมาจะทำยังไง หยุดก่อน ว่าแต่พี่อ่ะป้องกันดีแค่ไหนเชียร์
โถ่ไม่ได้ป้องกันเว้ย
อ่ะอ่า เอาแล้วไงล่ะไม่ได้ป้องกันทีเนี้ยถ้ามารหัวโขนโผล่ขึ้นมาพี่จะทำยังไง
ผักที่ผมทดลองปลูกไว้ที่สวนข้างบ้านได้ผลดีมาก ผมเอาเมล็ดพันธุ์จากสวนนี้ไปลงที่สวนใหญ่ด้วย อีกไม่นานคงจะตัดขายได้ และมีเงินคืนค่าต้นทุนที่คุณย่ากรุณาออกให้ก่อน ส่วนที่ดินชายป่าที่ผมขอคุณย่าไว้อีกแปลงผมได้ปรับหน้าดินเตรียมพร้อมที่จะปลูกกล้วย ผมจะทำทุกอย่างเพื่อพวกเราทุกคนครับ
อืมหืมพี่เวย์อะ
ไปเที่ยวบ้านคุณย่ากันไหมยายวิ
เอ๊ะวันนี้ชวนวิได้สงสัยติดใจยันนี้เลยสิ เย่เฉิมเชย
โอ้ยที่รับหลังว่าเขาเฉิมเขาเชยและเราอ่ะเก๋นั่นนี่
ก็ยังดีกว่ายายป้าบ้านสวนคุณย่าละกันยายป้ายายป้ายายป้า
นี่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  นี่อีกหน่อยอีกหน่อยเขาจะมาเป็นพี่สะใภ้แก
ยี่ เอาจริงคะพี่เว
ก็ไม่รู้สินะเห็นคุณแม่เชียร์นักเชียร์หนาแล้วนี่ ว่าแต่ว่าเรากับนายอาทิตย์ล่ะ
เห็นเขาเจียมเจียมนะแต่วิรู้นะว่าในใจอ่ะเขาก็คลั่งวิเหมือนกัน เทพบุตรสุดหล่อ
อุ้ย ถึงหล่อลากดินยังไงก็ไม่มีหวังอย่าลืมสิว่าเขาใช้นามสกุลเดียวกับเราอย่าลืม
แล้วทำไมอ่ะพี่น้องแต่งงานกันก็มีกันถมไปอ่ะ
โอ้ถ้าคุณแม่รู้เข้าล่ะว่าลูกสาวแต่งเป็นเมียชาวไร่ชาวสวนอย่างนายอาทิตย์แล้วก็ฮี่ขนลุกตาย
เป็นชาวสวนนะแต่รวยซะอย่างจะทำไม
ฮะ
คุณย่าอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วพี่อาทิตย์นะอีกหน่อยก็ต้องได้สมบัติครึ่งหนึ่งแบบแบ่งกับยายนี
ฮะ
มาแข่งกันไหมว่าเราจะขายได้ราคามากกว่ากัน
แหละ
อืม
แหละ แหละ
รถใครมาอีก แก้ว
อ๋อ คุณเวทางไงล่ะคะ แหม
นี่มาบ่อยนะ
ค่ะก็สงสัยจะคิดถึงคุณย่าล่ะค่ะ
แกก็รู้ว่าไม่ใช่
สวัสดีครับคุณย่า
เออ
สวัสดีครับ
อืม
เออคือผมผ่านมาทางนี้นะครับก็เลย คิดถึงคุณย่าเลยมาเยี่ยมคุณย่า คุณย่าครับ น้องนีไม่อยู่หรอครับ
คิดถึงย่าหรือคิดถึงใครอ่ะ
อ๋อ ก็ทั้งสองคนเลยครับคุณย่า
<laughs> เขาทำอะไรอยู่ในครัวเนี่ยอยากจะหาเขาก็ไปไป
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหาน้องนีก่อนนะครับคุณย่านะ
ไป อืม
คุณย่าคะ สงสัยคุณเวทางเนี่ย คงจะมาชอบคุณนีนะคะ
เยนียังเล็กนัก แล้วก็ต้องเรียนอีกตั้งหลายปี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เด็กๆโตเป็นสาวเร็วจะตายไปค่ะ ดูอย่างแม่จิ๋วของแก้วสิคะอู้ยอายุนี่อ่อนกว่าคุณนีตั้งหลายปีแป๊บเดียวพลึบพลับเป็นสาวเลยค่ะ
แต่ฉันน่ะเชื่อนะ
ค่ะ
ว่าหลานฉันน่ะคงไม่อยากมีผัวจนตัวสั่นเหมือนลูกแกหรอก
อ้าวคุณย่า
อืม นี่ น้องนี น้องนีรออะไรเนี่ยทำไมไม่กินสักทีพี่หิวแล้วอ่ะ
พี่เวหิวแล้วเหรอคะ
อืมเนี่ยหิวจนลมออกหูหมดแล้ว อืม
คุณย่าเขาต้องรอหลานชายคนโปรดก่อนค่ะถึงจะทานข้าวได้
ฮ่า
คุณย่าค่ะทานข้าวเลยนะคะ
อีกเดี๋ยวก็ได้
คุณย่าคะ
หืม
คุณอาทิตย์ให้เรียนคุณย่าว่าให้คุณย่าคุณนีรับทานอาหารก่อนเลยนะคะไม่ต้องรอค่ะ
แล้วตอนนี้ตาทิศอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อคุณอาทิตย์กำลังจะรับทานในครัวค่ะให้เรียนว่าเนื้อตัวสกปรกมอมแมมเลยไม่ขึ้นมาค่ะ
แกไปตามมาที่นี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ยินี
ค่ะ
ตักข้าวสี่ที่เผื่อพี่เขาด้วย
อืม
คุณย่าตามผมนะครับ
กินข้าวด้วยกันที่นี่
แต่ว่า มันมันเลอะเทอะไปหมดแล้วครับ
นั่งลง
ครับ
จะไปไหนอะน่ะ
<coughs> คือผมขออนุญาตไปล้างมือล้างหน้าหน่อยครับ เพราะว่ามันมอมแมมอย่างเงี้ยเกรงว่าจะมีคนรับไม่ไหวครับ
หนูไม่ได้นั่นนะ
น้องนีคงจะเหม็นเหงื่อใครของไอ้พวกคนงานใช่ไหมจ้าน้องนีจ๋า
แต่ว่าไอ้ดินโคลนที่มันเปื้อน ตาทิศเนี่ยนะ มันก็เป็นดินจากสวนของย่า แล้วเหงื่อที่มันออกเนี่ยก็เป็นเหงื่อที่ทำงานให้กับย่า ถ้าหากว่าเราสองคนเหม็นกลิ่นดินกลิ่นโคลนอะไรก็เอาข้าวไปกินนู่นนะไป
ย่า
ไม่ว่าอะไร
หืมปากบอกไม่ว่างตาเขียวปัด
อะอะไรจ้าน้องนี อ้าว
ล้างแล้วแล้วเนี่ย แล้วไม่เช็ดด้วยเอา
มันล้างออกแค่นี้ครับ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง ตะเว เราจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ ถามผมแล้วครับ ผมว่าจะค้างที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ตอนเย็นๆค่อยกลับครับคุณย่า
แล้วบอกพ่อแม่เขาหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นห่วงนะ
อ๋อเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกผู้ชายนอนไหนก็นอนได้ ยิ่งรู้ว่าอยู่บ้านคุณย่าอย่างนี้นะ สบายบือครับ
โอ้โห ขยันแต่เช้าเลยนาย มีอะไรพวกผมช่วยไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไร
โหนายครับนายเอากล้วยมาจากไหนครับเยอะแยะหมดเลยครับ
ก็นี่ไงจากดงด้านนู้นเนี่ยเพียบเลยไม่ต้องขุดต้องหาเลยเนี่ยเต็มไปหมดไม่ต้องซื้อต้องหาจากใครเลยเนี่ย เพียบ
เราจะบอกนายดีไหมว่าไอ้นี่กล้วยป่า
นายก็คงรู้อะแหละ นายเรียนสูงกว่าเรานะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย หรือว่านายคิดจะทำอะไรกับไอ้กล้วยป่านี่วะ?